อาจารย์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติคริสเตียน แถวบางนาด้วยเหมือนกันนะครับ ชื่ออาจารย์ Andrew Andrew McCaskill นะครับ แกสอนวิชาชีววิทยา วันนี้อาจารย์มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสร้างโลก มาดูกันว่าโลกเนี่ยมันมาเป็นโลกได้ยังไง ไม่ใช่โรคนะครับ <laughs> มันมาเป็นโลกอย่างที่เราเห็นทุกๆวันนี้ได้ยังไง แต่ว่าอาจารย์จะพูดไปถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นกันทุกวันนะครับ เชิญครับ
All right, well, I want to thank you uh, for allowing me to come.
ก็ต้องขอบคุณก่อนที่ให้อาจารย์ได้มีโอกาสมา แบ่งปันความรู้เรื่องนี้นะครับ
So today you get a lesson about science, and you also get an English lesson as well.
นอกจากจะได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้ว วันนี้พวกเรายังจะได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
As uh, Mister Watt said, I teach uh, biology and human anatomy physiology. So I teach about the human body and all about life.
อย่างที่พี่บอกไปว่าอาจารย์เขาสอนอยู่โรงเรียนนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งมีชีวิต คือเขาสอนวิชาในแผนกชีววิทยานะครับ
Now you guys look like an energetic group. You have a lot of energy, and that's good because I'm gonna ask you a lot of questions.
นะครับ ดูพวกเราทุกคนที่นี่แล้วก็ดูสมบูรณ์พร้อมที่จะรับความรู้ในวันนี้นะครับ
So please,
สภาพพร้อมเลยนะ
please feel free to respond when I ask you a question or as Watt translates.
ดังนั้นถ้าอาจารย์ถามเตรียมตอบได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนรุ่นที่ยังมีไฟแรงอยู่นะครับ ถามปุ๊บตอบปั๊บเลย โอเคป่ะ
Most, most, most of the responses are simply a raise of the hand, so not, not too difficult.
ไม่จำเป็นจะต้องตอบเป็นคำพูดก็ได้ครับ อาจจะตอบด้วยการยกมือนะครับ
Okay, what I want to start with is a question, and the question is this: do animals, do organisms change?
อาจารย์จะเริ่มด้วยคำถามนะครับว่าสัตว์แต่ละชนิดที่เราเห็นมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าจากเดิม
So simply raise your hand. Do you think organisms change? Have you, have you been taught that organisms change?
ถ้า ใครถ้าใครคิดว่าสัตว์มันเปลี่ยนแปลงจากเดิม ปัจจุบันนี้นะครับ สัตว์ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงมาจากเดิมที่มันเคยเป็นนะครับ ให้ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นต้องไงเออ
Okay.
โอเค ประมาณสิบคน
Well, I would actually think that most of you have heard this, actually, uh, that organisms change. If you've heard about the theory of evolution, you've probably heard this, that organisms do change.
จากพื้นฐานที่เราเคยเรียนรู้มาเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการ หลายคนที่นี่ก็อาจจะรู้แล้วว่าสัตว์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมาจากเดิมนะครับ
So what we're gonna talk about today is this question, do organisms change? And we're gonna relate it to evolution, but also to the biblical story, which is called the creation.
นะครับ แล้วก็ เมื่อพูดถึงคำถามว่าสัตว์เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ แล้วก็จะโยงแล้วก็พูดไปถึงเรื่องของทฤษฎีวิวัฒนาการว่าอธิบายเรื่องนี้ยังไง รวมถึงคนที่เป็นเจ้าของทฤษฎีอย่างชาลส์ดาร์วินนะครับ แล้วก็หลังจากทฤษฎีวิวัฒนาการแล้ว อาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับมุมมองที่พระคัมภีร์ไบเบิลอธิบายสิ่งมีชีวิตนะครับ
So Wad just introduced Charles Darwin. I think most of you have probably heard of Charles Darwin before.
อ่ะเรามาเริ่มกันที่คุณลุงคนนี้ก่อนนะครับ ชาลส์ดาร์วินนะมาดูกันว่าชาลส์ดาร์วินเขามีสมมุติฐานอะไรนะครับ
Now, Charles Darwin, of course, he's known for the theory of evolution, so we'll talk a little bit about evolution. And we'll talk about uh, some of his views, some of his ideas as they relate.
เราทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าดาร์วินเขาเป็นคนที่คิดเรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการขึ้นเขาเป็นคนแรกที่อธิบายเรื่องนี้ แล้วก็นำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์
But let me start a little bit about uh, the Bible, because I'm not sure that you, if you know the, the basic creation story or not. So let me start with the creation story.
อาจารย์จะเริ่มจากมุมมองของพระคัมภีร์นะครับ ดูกันว่าสิ่งมีชีวิตในตอนแรกนั้นเป็นยังไงนะครับ
In the Bible, uh, God created organisms. He created life. And in the Bible, it says that he created life in six days.
พระเจ้าทรงสร้างโลกใช้เวลาในการสร้างหกวันนะครับ อันนี้คือมาจากพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ
So I'm gonna give you a brief history of what happened in the Bible. God created organisms first.
เจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นก่อน
And then at the end of his creation, he created man, humans, ourselves.
และในวันที่หกวันสุดท้ายก็เป็นมนุษย์นะครับที่ได้รับการสร้างนะครับ
Now, I know most of you have probably heard before that, that you evolved, that you came about from apes or uh, monkeys as they evolved up to humans. But the Bible says something very different. It says that God created us individually.
ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยเราจะได้ยินว่าที่มาของมนุษย์นะครับ เรามาจากจริงๆบางคนบอกว่ามาจากลิงใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆนักวิทยาศาสตร์เขาจะเจาะลึกลงไปเขาใช้คำว่า F F แปลว่าลิงที่ไม่มีหาง ลิงที่ไม่มีหางเราเรียกอีกอย่างหนึ่งในภาษาไทยว่าวานอนนะครับ ลิงมันจะมีหางใช่ไหม แต่ลิงไม่มีหางเนี่ยเขาเรียกวานอนนะครับ เรามาจากวานอน
So even at the beginning, there's a difference. Evolution says that there's really no purpose for life, that it just came about by chance. But the Bible says that God created life and created man specifically in his image.
นะครับทฤษฎีวิวัฒนาการบอกว่าชีวิตของมนุษย์เราเกิดขึ้นมาโดยอาศัยโอกาสนะครับ อาศัยโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ เกิดเกิดมาคือเอ่อเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตโดยการใช้โอกาส โดยไม่มีเป้าหมายในการดำรงชีวิตอยู่
So let me come back to Charles Darwin. This is what he said, or this is what he thought about the Bible.
มาดูกันว่าสมมุติฐานแรกที่ชาลส์ดาร์วินเขาอธิบายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตคืออะไรนะครับ มาดูสมมติฐานแรกกัน
When Charles Darwin read the Bible, he read it as if it said that every organism that he saw, that he currently saw, uh, God created that organism specifically.
ชาลส์ดาร์วินก็อ่านพระคัมภีร์ไบเบิลเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาเมื่ออ่านแล้วเขาก็เชื่อว่านะครับตามที่อยู่ในหน้าจอเลยว่าพระคัมภีร์สอนให้เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตถูกสร้างขึ้นในลักษณะเดียวกับที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้สัตว์ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก็ได้รับการสร้างโดยพระเจ้าด้วยซึ่งเดี๋ยวจะมาดูต่อไปว่าเขาพูดถูกหรือเปล่านะครับ
And the second thing he said is he went to, maybe you've heard, he went to the Galapagos Islands, and he was looking at birds called finches, and he noticed that some had large beaks or small beaks, so he said organisms do change.
นะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งนะครับดาร์วินก็เดินทางไปเกาะหนึ่งชื่อเกาะกาลาปากอสนะครับ ชื่อออกเสียงยากนิดนึง <laughs> เกาะกาลาปากอสแล้วก็เขาไปเจอนกตัวหนึ่งนะครับเป็นนกฟินช์แล้วเขาสังเกตเห็นว่านะครับปากจะงอยปากของนกฟินช์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ
And so because he saw that organisms changed, and he thought the Bible said that God created everything as it was, he thought the Bible was wrong.
นะครับแต่สุดท้ายมาดูสมมติฐานสุดท้ายของเขาเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าสัตว์ทุกอย่างที่สร้างขึ้นที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเป็นการเป็นฝีมือของพระเจ้าแต่ว่าเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของนกฟินช์ใช่ไหมครับเขาก็เลยสรุปว่าสรุปแล้วพระคัมภีร์ก็ไม่ไม่ถูกต้องพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้บอกเราในสิ่งที่เป็นความจริงนะครับ
Now, if Charles Darwin, if his two beliefs were true, then his conclusion that the Bible is wrong is also true. But I'm gonna tell you today that his two thoughts, his two premises were not true.
นะครับ ตามหลักแล้วนะครับถ้าสมมุติฐานแรกกับสมมุติฐานที่สองถูกต้องนะครับดังนั้นสมมุติฐานที่เป็นตัวสุดท้ายที่สรุปก็ต้องถูกต้องด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะมาอธิบายอธิบายให้เราเข้าใจว่าสมมุติฐานของชาลส์ดาร์วินก็ไม่ถูกนะครับ
So again, the question that I will keep, I'll come back to this many times, is this. Do animals, do organisms change?
ก็ขอถามอีกครั้งหนึ่งนะครับคำถามเดิมว่าเราคิดว่าสัตว์ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่าครับ
Now, these, these are uh, dogs. These are uh, wild dogs, and maybe some of these you've seen. I don't know. Probably not walking the streets
อ่า
around here, but some of these you've seen.
ครับ นี่เป็นภาพของหมาป่านะครับที่เห็นในหน้าจอมีหลายประเภทมากเลยนะครับ
Okay, so even more, there's a lot of different dogs there.
แปด สิบสองโอ้
Now, what you see from this point is that there's a, there's a basic design. When we say dogs, there are many different types of dogs. Some of them are larger, some of them are smaller, uh, different color hair, but they're dogs.
เมื่อเรามองดูหมานะครับหมามันจะมีหลายๆสายพันธุ์ใช่ไหมครับแต่ว่ายังไงเราก็เรียกมันเป็นหมาเหมือนกันอาจจะเป็นพุดเดิ้ลอาจจะเป็นพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดหรือหลายๆพันธุ์เลยแต่เราก็เรียกมันเป็นหมาเหมือนกันทั้งหมดเพียงแต่ว่าลักษณะทางรูปร่างของมันไม่เหมือนกันนะครับ
And science would tell us that all dogs came from an original dog. That's what they would say. Back in the past, all dogs descended or came from an original dog.
ทางวิทยาศาสตร์นะครับก็อธิบายว่า หมาทุกๆตัวที่อยู่บนโลกนี้ในปัจจุบันนะครับ มีบรรพบุรุษมาจากหมาตัวเดียวในอดีตนะครับ หมาตัวเดียวกันในอดีต
So maybe this was the original dog, or, or looked very similar to this, something like a wolf.
อ่าอย่างดูนะครับ หมาตัวแรกของโลกนะครับ This is the first dog in the world.
Perhaps, maybe.
อาจจะเป็นตัวแรกของโลกหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นบรรพบุรุษของ หมาที่เราเห็นในปัจจุบันก็ได้
So as we think about do organisms change, I'll ask you this question. Did God create all of these wild dogs individually?
นะครับนะครับ จากคำถามที่ว่าสัตว์ทุกตัวมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่นะครับ ก็มีอีกคำถามหนึ่งว่า คิดว่าพระเจ้าทรงสร้างหมาป่าเหล่านี้ทุกตัวหรือเปล่านะครับที่เห็นในภาพก่อนๆนะครับ
So maybe I'll ask that question to you. You can raise your hand. Do you think God created all of these dogs, the ones you just saw? Do you think he created every single dog individually?
ใครคิดว่าหมาแต่ละพันธุ์ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ พระเจ้าทรงสร้างมันทุกตัวเลย
You can raise your hand. Do you think he created them individually? Not sure. That's okay.
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
The answer to that is no. He did not create them individually.
แน่นอนครับว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างสุนัขทุกตัวที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ
But this is really where Charles Darwin was mistaken, because he thought that God did create all of these individually.
นี่คือข้อผิดพลาดครับสำหรับสมมติฐานแรกที่ชาลส์ดาร์วินเขาบอกไว้นะครับ เขาบอกว่าเอ่อเขามีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตทุกตัวในโลกนี้ที่เราเห็นในปัจจุบันด้วยนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับ